ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนบ้านทะเลหอย ตั้งอยู่บ้านเลขที่ สองร้อยสาม หมู่ที่ สิบ บ้านทะเลหอย ตำบลปลายพระยา อำเภอปลายพระยา จังหวัดกระบี่ จัดตั้งขึ้นในเดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จากการรวมกลุ่มของเกษตรกรเพื่อการจัดการปัญหาการระบาดของศัตรูพืชในชุมชนที่ก่อให้เกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจ สังคมและสิ่งแวดล้อม การดำเนินงานศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนบ้านทะเลหอยนำโดย นายสุรินทร์ คุ้มเสน เป็นประธานศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนภายใต้วิสัยทัศน์ เกษตรคุณธรรมนำชุมชนยั่งยืน พืชอาหารปลอดภัย โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง สำรวจและติดตามสถานการณ์ศัตรูพืช สอง รายงานและเตือนภัยการระบาดของศัตรูพืช สาม เรียนรู้เทคโนโลยีการควบคุมศัตรูพืชขยายผลสู่เกษตรกร สี่ ถ่ายทอดความรู้ด้านการควบคุมศัตรูพืชสู่เกษตรกร ห้า ผลิตขยายศัตรูธรรมชาติและชีวภัณฑ์ควบคุมศัตรูพืช หก ขับเคลื่อนมาตรการควบคุมศัตรูพืชสู่เกษตรกรและชุมชน แปลงพยากรณ์ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนบ้านทะเลหอย ได้แก่ แปลงไม้ผลของนายอนิรุทธ วัฒนธรรม ซึ่งเป็นรองประธานศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน ประธานแปลงใหญ่ทุเรียนบ้านทะเลหอย ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร อำเภอปลายพระยาศูนย์เครือข่ายด้านไม้ผล และเป็นแปลงพยากรณ์สถานการณ์ไม้ผลทุเรียนระดับอำเภอ เนื่องจากพืชเศรษฐกิจหลักของบ้านทะเลหอยและพื้นที่ใกล้เคียงได้แก่ ทุเรียนหมอนทอง ทุเรียนชะนี ทุเรียนพื้นเมือง และไม้ผลอื่นๆ สมาชิกจึงได้คัดเลือกแปลงของนายอนิรุทธ วัฒนธรรม ซึ่งมีพื้นที่ปลูกทุเรียนหมอนทองและทุเรียนสายพันธุ์อื่นๆในพื้นที่ สิบสอง ไร่ เป็นแปลงพยากรณ์และสำรวจสถานการณ์การระบาดศัตรูพืช ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนบ้านทะเลหอยเป็นศูนย์ต้นแบบและเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้และการให้บริการด้านอารักขาพืช แก่เกษตรกรและบุคคลทั่วไป อาทิ จัดกระบวนการเรียนรู้โรงเรียนเกษตรกร การอบรมถ่ายทอดความรู้การป้องกันกำจัดหนอนเจาะเมล็ดทุเรียน การอบรมถ่ายทอดความรู้การผลิตสารกำจัดศัตรูพืชจากสารสกัดสะเดา การอบรมถ่ายทอดความรู้การผลิตสารชีวภัณฑ์บิวเวอเรีย การอบรมถ่ายทอดความรู้การขยายเชื้อ บี เอส การผลิตแคลเซียมโบรอนใช้เอง เพื่อลดต้นทุนการผลิต ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนบ้านทะเลหอยเป็นแหล่งผลิตขยายชีวภัณฑ์ โดยสมาชิกมีการขยายชีวภัณฑ์เพื่อใช้ในแปลงของตนเองและจำหน่าย ได้แก่เชื้อราไตรโคเดอร์มา โดยนำมาใช้ในการป้องกันเชื้อราในพืชทุเรียนได้ผลสำเร็จ และยังผลิตเพื่อจำหน่ายในราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท การใช้สารชีวภัณฑ์ไตรโคเดอร์มาในการป้องกันเชื้อราในทุเรียนในแปลงของคุณประกิตมาลัยเกษตรกรรุ่นใหม่ อำเภอปลายพระยา ซึ่งเป็นพื้นที่ใกล้เคียงศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน และนอกจากนี้ยังได้ขยายผลไปยังสมาชิกแปลงใหญ่ทุเรียนอีกด้วย สมาชิกให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เนื่องจากในปัจจุบันการทำสวนทุเรียนมีการใช้สารเคมีในปริมาณมาก ทำให้สุขภาพของเกษตรกรมีความเสี่ยงต่อการเจ็บป่วย สมาชิกจึงได้นำวิธีการป้องกันกำจัดศัตรูพืชโดยวิธีแบบผสมผสานมาปรับใช้ในพื้นที่ของตน เช่น การใช้ขวดล่อแมลงผีเสื้อกลางคืนเพื่อตัดวงจรการระบาดของหนอนเจาะผลทุเรียน มีการสำรวจโรคและแมลงในแปลงและแจ้งเตือนการระบาดให้สมาชิกและเกษตรกรทั่วไปทราบอย่างสม่ำเสมอ สมาชิกมีการใช้สารเคมีโดยใช้หลัก สาม ถูก ได้แก่ ถูกเวลา ถูกชนิด ถูกวิธี และมีความปลอดภัยต่อผู้ปฏิบัติงานภายใต้มาตรฐานการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับพืชอาหาร จี เอ พี การผลิตปุ๋ยหมักและน้ำหมักชีวภาพใช้เองจากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร นายสุรินทร์ คุ้มเสน ประธานศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน มีความตั้งใจในการพยายามลดการใช้สารเคมีในแปลงของตนเอง และปรับเปลี่ยนพื้นที่ให้มีความสมดุลของระบบนิเวศ เป็นที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์และแมลงศัตรูธรรมชาติ โดยการจัดการศัตรูพืชแบบผสมผสานร่วมกับการใช้สารชีวภัณฑ์ในการป้องกันและกำจัดโรค จากการทดลองทำด้วยตนเองและดำเนินการอย่างต่อเนื่องจึงประสบความสำเร็จ และได้รับการรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ ผลงานและความสำเร็จของศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนบ้านทะเลหอยดังนี้ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และได้รับรางวัลชมเชยศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก